ไอ้อย่างอู้เหนือได้เป็นคนเมืองอ่ะ
แม่เนาะครับ
เออ
เออชอบกินอาหารบ้านเฮาน้ำปูลูลาบอย่างเนี้ย
ชาติปอผมเลยนะ
โอ้หาเจ็บหัวไอ้นี่หาปวดหัวกับมันแล้วนะไอ้บุญปันนะไอ้ตัวนี้มาทำละหานี่เจ็บหัวแงๆแล้วบอกเอ้ยป่าป่าป่า
Hello? Hello? Do you speak English?
Yes.
Yes, I'm searching for I I Sam I Sam
I Sam.
I Sam.
No.
You are I Sam?
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์
Do you speak English?
ผักกระถิน
Eng Sorry?
ผักกระถินซอซื้อผักกระถินกะ
No, I'm searching for I Sam.
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ก๋วยเตี๋ยวแชมป์อยู่สดสด สด
No, no, no noodle, no noodles. I'm searching for Mister Sam.
ซ้ำซ้ำซ้ำจึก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 ซ้ำใช่ไหม
No, mate. I'm Sam.
ซ้ำซ้ำแม่นซ้ำแหละซ้ำอะ
Yeah. Aha.
เออซ้ำจึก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 อย่างเงี้ย
Do you do you speak English?
โอ้หาว่าจะเจ็บหัวกับไอ้นี่บ่เฮ้ย
แน่ปะ
No English?
แล้วเวลาอู้ทรมานนะที่ผายฮะต้องพอมันอย่างอี้อ่ะตายอ่ะสูงอ่ะทิ้งไปทิ้งไปห้องมาไอ้บุญป่านมาต่อกรกับมันอันนั้นมันสูสีกันแน่นอนละไปเข้าใจไปไปเตียวเข้าไปห้องมันมาห้องบุญป่านมาเออนี่มาเนี่ยมันฝรั่งเหมือนกันฝรั่งเหมือนกันแน่อย่าหูเรื่อง
สบาย
ไป speak อังกฤษกับมันเลย อันนี้อู้ซื่อๆฮะอีทก๋วยเตี๋ยวแชมป์บึ้ดจะกินก๋วยเตี๋ยวแชมป์บึ้ดจะซ้ำอยู่ฮะนะไปไป speak อังกฤษไปเลย
You speak
อ่ะเจ็บหัว
Yeah, yeah, โอเค
ออกไป
โอ้โอ้ Can you speak เมือง
อู้กำเมงได้อ่ะ
โอ้กำเมืองอู้ได้
เมงอู้ได้
โอ้อีสบายละ
อู้ได้หมดอะ เออสบายแล้ว
เป็นฝรั่งลูกไหนมาเนี่ย
มาจากเนเธอร์แลนด์เนี่ย
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์
ที่ปุ่นเป็นอู้กำเมือง
อู้กำเมงเนี่ย
โอ้เป็นฝรั่งอู้กำเมือง
แม่หนูเป็นฝรั่งอู้กำเมง
อายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบแปดเนี่ย
สิบแปด
สิบแปดเนี่ย
อู้เมืองชัด
อู้แมงสัสอันนี้อายุกี่ปีเนี่ย
เจ้าสามครับ
สักสามละ
หูเรื่องหมดกำเมืองนี่หูหมด
กำเมงเหรออ๋ออันนี้จะมาจะมาทำลูกกับไอ้แสมเนี่ย
มาหาไอ้เสม
มาสาวไอ้แสมเนี่ย
อยู่ไหนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกัน
โอเคโอเคมา
จะมาเนี่ยลูก
จะมาละลูกอยู่
กำเมือง
แค่ได้กินขนมปังเนี่ยน่าจะพอเป็นขนมปังนั่นน่ะ
ตังนอกมีลูกก่อนที่ปุ่นอ่ะ
มี
เออไล่หนูจักไอ้เสมลุงชัย
สุดยอด
อู้จักเมินแล้ว
ติดตาม
เนี่ยกู้ต่อกรกับมัน
ในคลิปในเพจ
ฝรั่งมันก็ต้องอู้กับฝรั่งกะไม่ก็ยังเขาเขาไปอู้เรื่องใหญ่
สาขาดีอ่ะ
สุดยอดฝีมือพออู้เป็นเช้านาทีเป็นเกินชั่วโมงละป่ะไปถามพ่อมันมาใหญ่
มาใครใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออมาใครใหญ่
ๆอ๋อเป็นใหญ่บ้องเป็นใหญ่บ้อง
สื่อสารให้เรียบร้อย
โอ้ยสุดยอดที่
เนเธอร์แลนด์มา
โอ้โหแถว
แม่นเปิ้นเปิ้นว่าเปิ้นติดตามอ้ายเปิ้นว่าติดตามอ้ายมาเมินแล้ว
อันนี้นะ
แม่นเปิ้นแค่ว่าให้ลองกินลาบลูฝีมืออ้าย
โอ้ฝรั่ง
ให้แล้ว
ฝรั่งยังมาให้กินลาบกินลูก
เออ
เขาอยากกินอาหารเหนืออาหารเมืองบ้านเฮามันไม่ใช่ธรรมดาละ
เออ
โอ้สื่อสารกับหูเรื่องเลย
Do you like Thai food?
ชอบอาหารเมืองขนาดอ่ะ
อะอย่างก็
ชอบกินอาหารเมืองขนาดอ่ะ
ชอบกินอาหารเมืองขนาดโอ้
เออชอบกินอาหารบ้านเฮาอ่ะ
โอ้อู้อู้เหนือได้กะ
อู้เหนือได้อ่ะ
โอ้อะอย่างอู้เหนือได้เป็นคนเมืองอะ
แม่เนาะครับ
เออ
ชอบกินอาหารบ้านเฮาน้ำปูลูลาบอย่างเนี้ย
ชาติปอบ
โอ้หาเจ็บหัวไอ้นี่หาปวดหัวกับมันแล้วนะไอ้บุญปั่นนะไอ้ตัวนี้มาละหานี่เจ็บหัวแงๆแล้วเอ้ยป่าป่าป่า ได้
แค่รู้ทางไหนได้เนาะ
จะกี่ลูก
จะกินลูกครับ
อ่าสตางค์มีก็
มันมี
สตางค์มันมี
ก็ลุงชัยไอ้เสมลองมาเลี้ยงกะหลานมาไอ้วะเนี่ย
หลานไม่เอาหา
มาไอ้วะ
ไอ้จะเสี่ยงสตางค์กับมันมาอย่าห้างเลียดลูกโอ้ยเจ็บหัวเจ็บหัวได้
ลูกถึงลาบอ่ะ
มามาอยากกินก็ต้นมา
อยาก
เจ็บหัวแท้ๆโอ้มานั่ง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 
นั่งนั่ง
โอ้เป็นว่าสปีกเมืองได้แล้วยังบอกอู้ยังบอกอู้ตั้งแต่แรกลุงเสมกับลุงชัยงงขนาดเลย
ไอ้หนูงงเนี่ย
งงอะไรอย่างแหม
งงไอ้หนูอยากอู้ภาษาอังกฤษอะ
ก็น่าว่าแล้วตัวเป็นคนที่ไหนแต่
แต่คนคนสันกะแปงนะครับ
คนสันกะแปง
แน่เนาะ
สันกะแปงแน่อีมันมีด้วยอ่ะ
มีก็มี
โอ้อ่านี่เบอร์หาค่าให้แต่แต่
สันกะแปงบ้านอย่าง
บ้านต้นเป้านะครับ
อ๋อ
ต้นเป้า
ที่เป้าจะเหมือนบ้านเฮาเนี่ยต้นเป้า
ต้นเป้าแต่ต้นเป้า
สำเนียงฝรั่งนะ
อ๋อสำเนียงฝรั่งน้อยอ๋ออายุเท่าใด
กำลังสิบแปดนะครับ
สูงเหรอความสูง
ร้อยเก้าสิบสองครับ
ยาวรอยาว
ยาว
ยาวเท่าใดคือไป
โอ้โหเลย
โอ้โอ้ครับผมโอ้หน้าตารอเลยรอเหลาการอันนี้
เราเหมือนกับไอเซมนะ
เออรอเหมือนไอเซมเลยอีกอ่ะเนาะสุดยอดสุดยอดแล้ววันนี้ใครอยากกินนะใครอยากกินลาบ
ใครอยากกินลาบใครอยากกินลูกครับ
โอ้เราอยู่ปุ้นกินก่อนอยู่เนเธอร์แลนด์
ไม่ได้กินครับแค่ก็ได้กินขนมปัง
กินขนมปัง
กินแค่ขนมปังนะครับ
โอ้บะหมี่เนาะ
แม่นมันมีเลยครับ
ลาบลูนี่บะหมี่
บะหมี่แล้วครับแต่แต่ทำจ้างนะครับ
ย่าจ้าง
ไอ้มาจ้าง
คนนี้ฝีมือสุดยอด
โอเคครับครับทำตัวโอเค
มือเดี๋ยวผมสอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้โหน่จะสอนผม
เดี๋ยวไอ้โหน่จะสอนไอ้เนี่ย
อ๋อไอ้โหน่จะสอน
ผมครับ
แม่น
เอออังกะดีปล่อยเขาจะอี้ดีกว่า
ครับไอ้
ขอโชว์ฝีมือให้เสมลุงชัยกินดีกว่า
ได้
จะพอว่าญาได้แต่ก่อนญาได้แต่อย่า
ญาได้แต่ครับ
หากเลียดมาได้เบานะ
ได้เลย
หากเลียดได้
หากเลียดได้เนาะเออโอเค
ครับ
จัดการกันสองคนเดี๋ยวไอ้เสมกับลุงชัยจะไป
เลย
กดสแกนหน้าเอาเงินดิจิตอลก่อนสามวันแล้วมาได้สี่วันละสแกนมาได้นะจัดการเลยจัดการเลยไป
มามามา
มากินเนอะ
จืด
ไวเซนก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
กินยังมันเนี่ย